สวัสดีพี่น้อง บ่าวสารคามเด้อครับพี่น้อง ไก่สุกแล้วพี่น้อง ไก่สุกแล้ว เบิ่งสภาพไก่ คักขนาด ครบทุกอย่าง บ่ได้ออกจักอย่างเด้อพี่น้อง พุ้น ย่างแบบมืออาชีพเลยมื้อนี้ มา ผู้ใดบ่ทันกินข้าว มากินนำกันพี่น้อง <coughs> บ่มีผักดอก มีแต่กระเทียมนี่ละ กินกับข้าวเหนียว <coughs> เอากระเทียมเป็นผักพี่น้องเอ้ย กระเทียมอย่างเดียว
ผู้ไทยก็ได้
นี่ผูกขาไว้ ผูกขาไว้ด้วยกระเทียม ด้วยอันใบตะไคร้ ฉีกออกเด้อ คั่ว เอาขาดีกว่า อันแนวคนมักคือขามันนี่แหละ ฮ้อน ร้อน ร้อน นี่ใบตะไคร้ผูกขาไว้พี่น้อง ก็กินได้อยู่นะ แข็ง แซ่บ บ่เห็นดอกแก้ว เพราะว่าหมักรสดี หมักไว้ในนี่ นัวคักพี่น้อง
จบแล้ว โอ้ โดนแบนคู่เลย เออ
ว้าย แซ่บ กินกับกระเทียม
ปลาแดกเด้อ น้ำปลาเด้อ รสดีเด้อ
หมักฮอดปลาแดกพี่น้อง กระเทียมเป็นผัก แซ่บ ไก่บ่าวสารคาม ย่างเองครับพี่น้อง ไก่บ้าน สิออกดำแน่ก็บ่ดำดอก ไก่ผสมพี่น้องเอ้ย <coughs> ไปบัวไป <coughs>
เดี๋ยวผมจะประกวดให้ เดี๋ยวผม
เอา นะ ว่า
พี่หลอยไป
เอาเหรอ
เดี๋ยวผมวิ่งเปิดให้
เอาขายมัน เอา <coughs> ดูไอ กระเทียม ขนาด
เป็นไงว่าไม่ได้เล่นด้วยกันนานเลย ลืมกันแล้วมั้งเนี่ย
กินผู้เดียวขาเดียวให้อิ่มเด้อพี่น้องเลย
โอ้ยเฮ้ยมันไม่ต่างคนลืมกันอ่ะแค่เวลาเล่นโมบายเองอ่ะอะไรอะลืมกันหมดเลย จบแล้วลืมทีหลังลืมชื่อไว้ด้วยอ่ะทีหลังมันลืมชื่อในเกมได้
อัน FC ถามมาว่า
เฮ้ยพี่ฉันเล่นจอยอ่ะ
เจ้าเฮ็ดกับข้าวกินผู้เดียวซุมื้อติว่าซั่นว่าซั่นนะ ก็เฮ็ดไว้ให้ลูกให้เต้ากินอยู่พี่น้องเอ้ย
พี่เล่นจอยด้วยกันแบบ เล่นแบบเจ้าหญิง
กินคนละหม่อง
ไปอะไรกันไปเลนอ่ะเราเล่นดาวแบบอุ้ยเอาแบบเฮ้ยเอาเลยเอาเลย
อันนี้สำหรับกินอ่างพี่น้องเด้อพี่น้อง
แจ๋วพี่เห็นไหมพี่เขาจำเราไม่ได้พี่เราเล่นด้วยกันอยู่อ่ะ กดสามกดห้าก็ได้เลยดูนี่
ย่างไก่ เมื่อแม่น 2-3ตัว
เราไม่สำคัญอ่ะ เอา เราก็จริง
ครับ กระเทียม
อ้าวเจ้าอยู่เซิร์ฟไหน ไอ้เซิร์ฟไทยกับเรามันก็ไม่ต่างกันเยอะนี่เซิร์ฟไทยกับเรา อ๋อก็ติดอยู่ แถว แถวโซนไหนว่าต้อง
ดูดน้ำ
โซนใกล้ๆ
หดอันตะไคร้กับข่า บักตัวผักเหง้าพี่น้อง สองมือ
ปิงมันอยู่แถวแถวร้อยอ่ะอย่างนั้นอ่ะแถวแถวร้อยใช่ไหมปิงอยู่แถวร้อย กระตุกหน่อยๆดีเลยนิดๆหน่อยถ้าเกิดไม่ไหวก็ออกก็ได้ไม่ไหว
โอ้เมื่อยอยู่
ไม่หมายถึงถ้าเกิดเล่นตานี้เสร็จแล้วไม่ไหวก็ออกก็ได้
ก็อยู่มีน้ำเขียวซอย
ถ้าเกิดมันปิง ออกทำไมตอนนี้เล่นเล่นได้วันจบเหรอ เอาปิงไหมปิงไหมกดดูหน่อยปิงว่า
ครับ
เฮ้ยไม่ปิงเห็นว่าไม่ปิง
อยู่สวนอยู่ไร่อยู่นาก็ได้ยินเสียงนก
ได้อยู่ได้อยู่ปิงปิงไม่ถึง
ฮ้อง กินข้าวแล้วก็สินอนจักคราวเลยพี่น้อง มื้อแลงสิไปสูดน้ำต่อ
เปิดกรอบไม่เกี่ยวปู้
จั่งซี้ล่ะคนขยัน
เกือบไป
อยู่หม้องไหนบ่ตายเด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนเรือแฟดแล้วนะ
มีแต่แจกพี่น้องกิน
เล่นได้เล่นได้โอเคได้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 
นะ
เล่นอยู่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  เอา เออฉันตีไม่ตายอ่ะมันมาโซนอ่ะ เออพี่ชายใช่ไหมพี่ นี่ก็พี่
ใกล้บ้านแท้ๆมันเลยนัวพี่น้องเอ้ย
สวยสวย
ให้ลูกน้องกินนำ
ทิ้งทิ้งดิ
ลูกน้องนอนถ่ายกินแตะเช้า
ไม่ใช่คนอย่างนี้
<laughs> แต่เดี๋ยวเบิ่งตอนหมักไก่พี่น้องเอ้ย
ผมอยากได้ assist อ่ะตี skill หนึ่งไม่โดนอ่ะวันมันเถียงออกไม่ได้ อืม จริง ถ้างั้นตานี้ผมเล่นออกเล่นตานี้ผมเล่น damage นะ damage บน เอาใจมาบ้านหน่อย
แซ่บ
พี่คิดถึง
เรื่องไม่เที่ยวเลย
เอา ได้อยู่นะข้างล่างเราฆ่าได้เอาต่อได้เลย
กระเทียมปอกไว้
เดี๋ยวลอยหลังให้เขาหลังอยู่
ครึ่งกิโลพี่น้อง
เขาหลังอยู่เขาหลังอยู่อ้อมหลังอยู่ปิดหลังอยู่
กินเบิดเลย
เอ้ยพี่ ไม่ได้พี่
บ่เน้นผักเน้นกระเทียม
พี่เมื่อกี้มันตีไม่ถึงได้ไงอ่ะ
เลิกงานมาบ่ทันได้นอนอยู่พี่น้อง
มันชิ่งอะไรมา
คือเก่านั่นล่ะ
มันชิ่งอะไรวะ
เมื่อเป็นได้เฮ็ดดอกพี่น้อง
โอ้ยพี่ปลาร่างปลอมใส่มันแล้วมันชิ่งมาหาผมอะไม่ใช่ไหม
ความสุข
โอ้ย ทำไรทำไรกัน เอ้ยทำไรน้องเนี่ย
นี่เสียงตำบักหุ่งไปกินกับมันไก่ย่างพี่น้อง
ยิงจับแล้ว รอดไหมรอดไหมรอดเนาะ
ครัวท้ายรถ
มันจะเอาผมมันจะเอาผม มันจะเอาฉัน
ครัวท้ายรถคือเก่ามื้อนี้
มันมาต่อแล้ว
สิบ่ได้กินได้นั่นเด้
นี่ลงมาหมดเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเป็นน้อย
แม่นเฮียเนาะเนี่ยพี่น้องเอ๋ย ไหลบ่
มันเลยขึ้นแล้วนะพี่เลยนะ ตายแล้วมี
เฮ็ดให้ตื่นเต้นจักหน่อย
ลุยรุ่นพี่เยอะเจ็บ โดนล็อกขาโดนล็อกขาออกไม่ได้อะลาไม่มี
บ้านเฮาอยู่ไร่อยู่นา
จบเลย
กินไก่ขาเดียวก็พอแล้ว เสีย
ไม่รู้ว่าฉันเล่นคือฉันเล่นเซิร์ฟลาวอ่ะบอกเลยว่าเจอ มันเจอแต่ตัวเดิมๆซ้ำๆมันน่าเบื่อมากเลย หยิบแบบหยิบอะไรหยิบหินบ้างอนุกาศบ้างหยิบอยู่แถวเนี้ยคนอยู่แถวเนี้ย
เหลือกระดูกมันก็ไปให้ลูกน้อง
คนเล่นฝั่งเราเล่นเนี่ยฉันเล่นโมบายเยอะกว่าอาวี
ให้ลูกน้องแทะต่อ หาเสือ
เอา
เลย
อ่ะ
เที่ยวไม่นั่ง
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ย่างซุ่มหม่องเด้อพี่น้องหัวก็ย่าง
ผมเห็นแล้วพี่ผม
ย่างแบบ
พยายามโดดออกอยู่
บ่มีแนวถิ่ม ลองเบิ่งปีกเบิ่งจักปีกพี่น้อง
อ๋อดูดเลือด
กินจักหน่อยบ่าวสารคามสินอนพักผ่อนแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
มื้อแลงก็สิ ปลูกผักปลูก ไข่
หมดแล้ว
ดูดน้ำต่อพี่น้องเอ้ย
หรือว่าตัดเลือดแล้วนั่นแหละมันคงออกมันออกดูดเลือดแล้ว
ปีกไก่บ่แม่นปีกมัน
นะก็ว่าตีทำไมตีไม่ตายมีดูดเลือด เอาไปกำลังติดกันนะแข็ง
จั่งซี้
แข็งเลย แข็งคือ อะไรนะ เออ กระโดดไปยิงโต้อยู่กระโดดไปยิงโต้
มื้อแลงก็นอนอยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ตื่นแต่เช้า เก็บผักไปขายอีก
อ๋อ เดี๋ยว อันไหน ที่ไหน เคเคอะ เอาเอาพี่ชายพี่ปล่อยให้มันล้านได้ไงพี่ โอ้
ลืมแก้เสียกออกให้เขา
เดี๋ยวเราพี่ยิงเรา
มัดขาไว้ ให้ลูกน้องซะ
ไม่ได้ดูแข่งขา เอา หนีเลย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 รอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ เออ เออเออเสีย skill หมดแล้วเสีย skill หมดแล้ว จบแล้วพี่จบแล้ว โอ้ยจบเลยป่าไม่ตายด้วยป่า
เด็กเสิร์ฟอ่อนตำบักหุ่งมาให้พี่น้องเลย อยู่ไฮ่อยู่นา ตำเอง
วันนี้ป่ามาเข้าแล้วป่ามาเข้าไว้
ย่านบ่แซ่บ
ปักเรียบร้อยแล้วปลอมแตกหนีมาได้
เลยเอาตำบักหุ่งมาให้ซะ
วันนี้ยังไง รอดไหมมิยะ แล้วก็โดนอ้าว
ซิมมันก่อน
โดน4%ตายฮะตอนนี้แล้วก็ไหล แตกหมด
เข้ากันพอดีพี่น้อง เขาทาปันทาเลียแหลมฉบังเลย
มันเดี๋ยวมันออกสายแท้งอ่ะ ดูทรง ไปเลยไปเ
อืม โอ้
โอ้ยมันหิวไอ้เหี้ยนี่มันหิวไอ้เหี้ยนี่มันหิวไอ้สัตว์เอ้ย
ของแห้งพี่น้องของแห้ง ขอน้ำจะขวดนะพี่น้อง แซ่บอยู่
เล่นยากแล้วเล่นยากแล้ว
แซ่บแห้ง
ปล่อยเลยก็ได้นะเอายากอะ เอายากเอายากปล่อยเลย เกือบได้เมื่อกี้
เผ็ดแซ่บ
ไหลซะเนาะสิได้กินบ่เนาะ
โอ้โหไอ้สัตว์ เหี้ยหิน โอ้ยหินแม่งโดนสามไฟไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์โดนสาม
เห็นจาน
หนีไม่ได้
นั่นมันไหลลงไป
ทำนี่เด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บ กินของหวานจะเข้ากัน มะแตงโม ผมบ่ได้ซื้อเลยพี่น้องปลูกเอง เดี๋ยวจังไปขายเด้อ
เดี๋ยวผมดันให้ก็ได้
ก็เนี่ยพี่น้อง ได้เวลาพักผ่อนนอนก่อนเด้อ